ตายซะ ทิว Cactus หนึ่ง
ตักแดงเก็บเก็บไม่เราแล่นยังพันแม่นเด็ดยังเดียวเลย
มา
เมื่อตอน
อ่าตื่นเต้นนะสิมาอ้าวเข้ามาแล้วหมาเข้ามาแล้ว เลยสักดัวแล้ว
ซัดเลยซัดซัด
อ๋อใจเย็น
อย่าอยู่ ข้ามัน
เออถามถามก่อนนะทำไมมันไม่ไม่ลงกันอ่ะ
รอครับรอสักพัก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รอก่อนเขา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 รอคนเข้า
รอรอสักครู่ค่ะ
อันเขาเขา
คนใช่ไหม
รอครึ่งชั่วโมงครับรอครึ่งชั่วโมง
เขาให้นัวให้นัวกันก่อนให้นัวกันก่อนครับ
อะไรเนี่ย
งั้นใส่
เลือดไม่
ตักแดง
นัวกันก่อน
ลดด้วยนะ
ตักแดงไปเก็บธงก่อน
เลือดไม่ลดด้วยนะ
แล่นแล่นแล่น
แดงไปเก็บธง
แล่นได้แล้ว
แล้วธงอยู่ไหนอะ
ธงอยู่นี่ หน้าข้างบนอ่ะสีฟ้าเห็นเนาะ
สีอ้าวทำไมพี่เป็นสีแดงวะ
ตีตีตี
แล้วธงอยู่ที่ใครดูไงวะอ๋อเจอแล้ว เจอแล้ว
ใจเย็น
ไหนคือธง
นี่สีแดงๆครับม้า
อยู่คนสีแดงๆมา
อ๋อ
ใครมีสีแดง
อ๋อ
เก็บเก็บเขาตายแล้วเขาตายแล้วเราเก็บเรากดมือเห็นมือลงตัวอี
อยู่ที่หัว
คนเก็บได้มันจะมีซื้อขึ้นขวามือครับ
ตายซะ ตายซะลงมา ลงมาตี หิวเลือดที่ไหนอะ หิวเลือดที่วงสีแดงแดงเหรอ
วงสีแดงครับ
โอเค นี่หิวเลือด หิวเลือด อ่า หมามาหิวเลือดตรงนี้เร็ว โอเค เอาเด้อ
เป็นยังว่าเป็นยังสิบวิเกิดสิบวิเกิด
กด อี ค้างหรือกดทีเดียวอ่ะ
อีอีทีเดียวพี่ตั๊กแต่มันต้องรอจังหวะนะ
นัวอยู่ซอกเนี้ยแหละกูเดาเดาว่า
ไม่ต้องตีใครเอาแล้วแหละวันนี้นัวรีหัว
เดาว่านัวอยู่ซอกเนี้ยนัวอยู่ซอกนี้
นัวรีหัวแต่พี่ละตัดนัวรีหัวจังหวะนี้ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วไอ้คนนี้
หมาหมาเติมเลือดตรงนี้เออหมาเป็นแล้วโอเค
เติมมาหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> ไป
คุณอยากได้ไม้ละสิ
เอ้า โอ้ยอุปกรณ์หนักกันเหลือเกิน
หมามันละหมามันละ
ที่พกอันนั้นแหละลูกตัดเอาเลย
อืม อืมนี่ไงความไป
ตายตายตาย
ความไป
โอ้โห
เฮ้ย ไอด้า ไอด้าได้อยู่ ไอด้าไอด้าได้อยู่เหลือหกที ลงมาลงมาก็โดนพี่อ่ะ ใครต่อยกูจังเลยเดี๋ยวกูฆ่าเลย ฆ่าหมดทุกคนฆ่าหมดทุกคน ฆ่าหมดทุกคน ของช่างแม่งเออว่ะของช่างแม่งฆ่าให้หมดโอเค ผมจะฆ่าให้หมดของช่างแม่งได้เลยคุณสอนศักดิ์ โอเค แต่เดี๋ยวอันดับแรกต้องมองไปที่ของก่อน ไหนของไหน เดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมา ของกูเอาของก่อน เอาของกูบอกเลย กูเอาของ อืมตายตายซะตายซะ ตายซะ ทิว cactus หนึ่ง
ตัดแลนเก็บเก็บไม่เราแลนยังพันแมนเดตอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวป้องกันให้เก็บไม่เก็บไม่ลุงตัดเก็บไม่
งั้นเอาเด๋อกันแล้วกันนะเด๋อ
ไอ้เหี้ยเก็บไม้ต้องเก็บไม้เหรอ
เด๋อกันแล้วกันนะเด๋อ
ไปแล้ว
ปั๊มปั๊ม
อ้าอ้าอ้า อ้า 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 อ้า
ระวังออกวงนะระวังออกวงนะ
อ้า อ่า
ระวังออกวงนะแล่นไปแล่นไป
อ่า อ่าอ่า เฮ้ยมันว่ะมันว่ะ
โคตรนัว มันนัวจัด
มองไม่เห็นวงเอาออกวงมาตรงไหนวะ เฮ้ย เก็บไม้เก็บไม้แล้วหนีไปเหรอ เฮ้ยปีนขึ้นปีนลงเหรอโอเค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  เฉย มันว่ะอยู่ไหนกันแล้ววะ มันว่ะ มา คุณต่อยผม เฮียสี่นาทีสุดท้าย ไม่มีของไม่มีโอ้มีให้ปั๊มหนึ่งอัน เอาขึ้นข้างบนเขาขึ้นข้างบนเหรอเดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมา เดี๋ยวก็ลงมา เดี๋ยวเขาลงมาแล้วเดี๋ยวก็ลงมาเอาไม้ตี อืม อืม ใครวะใครได้ไปวะ ใครได้ไปอ๋อคนนู้น
มันไปแล้ว
ใจเย็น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 ทุกคนใจเย็น
ฟาดหมด กูฟาดหมด กูฟาดหมด ฟาดหมดกูฟาดหมดใครได้ไป ฟาดหมดกูฟาดหมด กูฟาดหมด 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 กูกูกูฟาดหมดกูฟาดหมดกูฟาดหมด กู ฟาดหมดอุ้ยขึ้นกล่องเหรอ เหี้ยเหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบ เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน ไอ้เชี่ยเอ้ยสองนาทีแล้วสองนาทีแล้วสองนาที <laughs> อะวิ่งพื้นคนตามมันบูทได้เราช้ากว่า หืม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  หืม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 หัวปั๊มก่อน กูรอช่วงท้ายดีกว่าช่วงท้ายช่วงท้ายช่วงท้าย ใครใคร ใคร เฮ้ย คนนี้ได้บ่อยนะคนนี้ได้บ่อยนะ เดี๋ยวก็ลงมา เดี๋ยวก็ลงมาอ้าว เดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมาไปไหนแล้ววะ
ไอ้ไม่ดูเลย
ไปไหนแล้ววะ มาดูมันนะ สงสัยต้องทำอาวุธให้มาแล้วมั้ง สงสัยต้องทำอาวุธให้มาแล้วมั้งสงสัยต้องเอาไม้เบสแล้วมั้ง
โอ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามึงมามึงมาเอาไงหึเมื่อกี้มึงตีกูเหรอหึ มึงยังไง มึงยังไงฮะ หึหึ เดี๋ยวมันก็ลงมา เดี๋ยวมันก็ลงมา ยังไง อืม อืมตีหมด เขากันให้ผมเหรอเขากันให้ผมอืม อืม อืม โอ้ย อีไอ้เหี้ยหนึ่งนาทีสุดท้ายขอขี้หัวขอขี้หัว โอเคกูรู้แล้วตีสองมีอะไรมันของกูแล้วตอนเนี้ยตีสองกูมีอะไรมันของกูแล้วกูต้องเติมเลือดก่อนกูเติมเลือดก่อนเหลือหนึ่งนาที ผมผมจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่า ผมจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่า ผมจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่า อ้าว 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 อ้าวอ้าวอ้าว อุ๊ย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 สี่สิบสี่สิบวิ ไปไหนแล้ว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 
ขอขอชิงธงแป๊บนึง โอเคครับโอเคครับ โอเค
ไอ้เชี่ยแปดเจ็ดหกห้าอ้า อ้า
พอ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 
สุดยอด
หมดกัน
จะฆ่าจะ
โอ้โหสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกว่ะ
เลิศอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยสนุกขอบคุณครับสนุกอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวตายตอนสุดท้ายเนี่ยบ่ได้หิ้วเลือดอีกแล้วโอ้ย
เอ้า เด๋อไม่ได้หิวเลือดหรอ
เฮ้ยสนุกว่ะ